มาวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงใบหน้าของ Jenna Ortega นักแสดงนำจากเรื่อง Wednesday ตอนนี้มีซีซั่น2แล้วนะคะ เจนน่านะคะเป็นนักแสดงอเมริกา เคยเป็นนักแสดงมาตั้งแต่ยังเด็กเลยนะคะ จนปัจจุบันค่ะ เจนน่ามีอายุ 22 ปีแล้วค่ะ ถ้าใครติดตาม Wednesday ภาค1นะคะ จะพบว่าใบหน้าของเจนน่าจะประมาณนี้ ใบหน้าของเจนน่าได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบนี้แล้ว ถ้ามองผิวเผินก็อาจจะเหมือนน้ำหนักลดลงหรือเปล่านะคะ แต่ก็มีข่าวลือค่ะ ว่าเขาอาจจะไปทำการตัดไขมันกระพุ้งแก้ม ซึ่งการตัดไขมันกระพุ้งแก้มสามารถทำให้เกิดใบหน้าแบบนี้ได้ไหมตอบว่าได้นะคะ เหมาะสำหรับในเคสที่พยายามลดไขมันทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นการทำเลเซอร์หรือว่าการฉีดลดไขมันต่างๆ แต่ว่ายังไม่ลดได้อย่างใจก็สามารถตัดไขมันกระพุ้งแก้มออกไปได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเวลาไขมันกระพุ้งแก้มมันหายไป พออายุเยอะขึ้นค่ะ อาจจะดูแก่กว่าวัยได้เหมือนกัน ความ baby fat ความหน้าเด็กก็จะหายไปเร็วกว่าเพื่อนค่ะ กลับมาที่เจนน่ากันนะคะ การที่เขามีส่วนเว้าตรงนี้ค่ะ อาจจะต้องไปดูทีนึงว่าอาจจะเป็นเพราะ character ของเขาหรือเปล่า และไม่ว่าจะเป็นวิธีการลดน้ำหนักหรือว่าผ่าตัดไขมันกระพุ้งแก้มสำหรับตัวหมอเองคิดว่าใบหน้าแบบนี้ก็เก๋ไปอีกแบบค่ะทำให้เห็น high cheekbone นิดๆเห็นโครงกรามหน่อยๆ ส่วนใครที่อยากผ่าตัดไขมันกระพุ้งแก้มเพื่อทำให้หน้าเรียวเล็กลง ให้หน้าเข้าที่ baby fat หายไป แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญรวมถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ